โอ้ยฝนตกหนัก น้ำท่วมเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูความเสียหายก่อน มะละกอล้มแล้ว มะละกอ ล้ม โหน้ำท่วมหนักมาก อุ้ย เดี๋ยวกัน อุ้ยโทษโทษโทษ อือหือตกหนักไม่หนักดูสิ โอ้โห ดูดูดูล้มหมดเลย ท่วม เอ็นหมด อึบ อืม ฝนตก น้ำท่วม <laughs> เออเนี่ยมนุษย์ ไม่ตกก็บน อืมตกหนักก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้ไอ้อะไรนะมะละกอร่วงหมด
มะละกอเนี่ยเออ
งั้นเดี๋ยวขอ
จัดเลยพี่หนุ่ย เดี๋ยวให้พี่หนุ่ยเก็บเลยเด็ดเลยเดี๋ยวให้พี่หนุ่ยเก็บมะละกอไปเลย โอ้ยดูสิเนี่ย
เนี่ยขนาดไอ้ไอ้ไอ้
อุ๊บ
มาถึงได้ยังปิวเลยแสดงว่า
มะม่วงต้นนอกก็เหมือนกันมะม่วงต้นนอกก็ ล้มระเนระนาดหมดแล้ว โอ้ย
ของเบาๆนะ
นี่นี่
หายไปหมด
นี่ ดู ให้พี่หนุ่ยจัดการเลยเนี่ย เนี่ยให้พี่หนุ่ยเก็บให้พี่หนุ่ยเก็บเลย
อ๋อ
เอื้อมถึงไหม ต้องหาอะไรมาไอ้นั่นน่ะนะ
เอื้อมไม่ถึง
เอื้อมไม่ถึงใช่ไหม เนี่ย เดี๋ยวก่อน
ต้อง
พอดีต้องอัดอัดวิดีโออยู่ไง
ดีดีแล้วไว้ได้แกง
ไว้ไว้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้นะเดี๋ยวต้องเก็บให้
เออได้แกงส้มด้วยอะไรด้วย
เออ ดูสิ
ก็ไว้
ในสุดก็ล้มฮะ
โอ้ไม่ลมแรงจริงกันแหละ
โอ้โห
นี่ ไอ้
ฮะ
ไอ้กล่องเกลืองนะโอ้ยมันวิ่งเลย
ปลิวหมดเลยว่ะ
นี่มันวิ่งเลย
กล่องปลิวหมดเลยนะ
ไม่ใช่
เออลมมันแรงมากอ่ะ
ลมโอ้โห เชื่อเลย
ปทุมธานี โอ้โห น้ำเจิ่งนอง
เนี่ย
เวลามาก็มาถ้าแรงใช่ไหม
ใช่น้ำท่วม
เออ เดี๋ยวเราก็ต้องจัดการ โอ้ย หมด หมด ความหวังน้ำน้ำตาริน ข้าวปลา ไม่กิน นั่งกินแต่หน่อขาว ดูถอนรากถอนโคนเลยหรือเปล่า เห็นไหม ล้มแบบถอนราก ถอนโคนน่ะ แน่ เออล้มแบบถอนรากเลยนะ นั่นแหละเดี๋ยวต้อมเก็บให้ โอ้โหเสียดายจริงๆ ออกมาถ่ายให้ดูเฉย สำรวจสำรวจ อือหือ ฟ้าร้องอยู่ฟ้าร้องอยู่ ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยเก็บให้พี่หนุ่ย แค่นี้นะ